าวดีของกองทัพภาคที่ 2 นะคะ ได้รับมอบรองเท้านิลมังกร รองเท้าต้นแบบเพื่อลดแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดค่ะ พลเอกณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา นำโดยนาวาตรีวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการ กิจการทางด้านทหารไซเบอร์ เทคโนโลยี อาวุธยุทโธปกรณ์ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ลงพื้นที่ศึกษาดูงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และหารือข้อราชการณกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โดยได้ส่งมอบต้นแบบรองเท้านิลมังกร เพื่อลดแรงระเบิดจากทุ่นระเบิด เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทำให้ทหารที่ลาดตระเวนแนวหน้าถูกระเบิดและได้รับบาดเจ็บ จึงได้ค้นคว้าโมเดลรองเท้าที่ใช้ในยูเครน และนำไปถอดแบบเพื่อนำมาผลิต โดยหวังว่าจะสามารถลดความสูญเสียแล้วก็ช่วยสร้างขวัญกำลังใจ ให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้มีข้อสังเกตที่เป็นประโยชน์ต่อการปรับปรุงพัฒนารองเท้า และได้หารือถึงยุทธภัณฑ์ซึ่งมีความจำเป็นเร่งด่วน เพื่อให้ใช้ในภารกิจของกองทัพ โดยคณะนะคะก็จะนำข้อมูลที่ได้รับ มาประกอบการดำเนินการเพื่อส่งเสริมการปรับปรุงพัฒนายุทโธปกรณ์ของกองทัพตามหน้าที่แล้วก็อำนาจที่คณะกรรมาธิการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อไปค่ะ
จากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ กองทัพภาคที่ 2 ได้บูรณาการความร่วมมือ เร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ พร้อมดำเนินการตรวจสอบและซ่อมแซมอาคารบ้านเรือน ในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนภาค 2 ได้มีการประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการเยียวยาผู้ประสบภัย รวมทั้งประสานงานศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัด ในการช่วยเหลือความเสียหายบ้านเรือนประชาชน สถานที่ราชการ สถานที่เอกชน สิ่งสาธารณประโยชน์ที่ได้รับผลกระทบ โดยบูรณาการทุกส่วนราชการค่ะ เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆด้าน พร้อมกับติดตามการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตในบ้านของตัวเองได้อย่างปลอดภัย โดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ